หมากเห็บตกพี่น้องหมากเห็บตก เห็นไหมเห็นไหม ผู้ใดบ่เคยเห็นหมากเห็บ ที่นี่บ้านยางหล่อนะคะบ้านยางหล่อฝนตกหมากเห็บตกพี่น้องเอ๋ย บ่เห็นโดนแล้วจ้า หน่วยบักใหญ่พี่น้องบักเห็บก็ได้ คุณฟังแต่เสียงรถทั้งหลังคา สมกับเป็นพายุฤดูร้อนนะคะมีลูกเห็บตกด้วยนะคะ ตกจะตกมาเป็นพักๆนะคะลูกเห็บ ฟังเสียงเลยนะคะ หล่น เต็มหลังคาเลยนะคะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะ ลูกเห็บคือเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งนะคะที่หล่นลงมาจากฟากฟ้านะคะพี่น้องเอ๋ย ไม่เจอมาหลายปีแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นสมัยเด็กๆจะวิ่งไปเก็บลูกเห็บกินนะคะจำได้อยู่เด้อสมัยเป็นเด็กนักเรียนแต่ตอนนี้แก่แล้วนะคะ อายุเยอะแล้วรู้สึกว่าฟ้าฝนมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะมันน่ากลัวนะคะพี่น้องเอ๋ย จะตกนานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้ชาวไร่อ้อยเขาก็ปิดเคนอ้อยกันแล้วนะคะ เหมือนแบบฝนตกเฉลิมฉลองต้อนรับ <laughs> ยังไงไม่รู้นะคะ ร้อนมาหลายวันแล้วค่ะ ร้อนมากๆเลยคนที่ขับรถขับผ่านไปผ่านมาหรือมอเตอร์ไซค์ก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่า มันมีลูกเห็บตกด้วยนะคะไม่ใช่ว่าฝนตกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โดนตัวเรานี่เจ็บมากเลยนะคะ นี่ ตอนแรกเจ๊ตุ๊กตาก็อยู่ด้านนอกนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวนะคะลมด้วย เห็นไหมเห็นไหม มาแรงอยู่นะคะตอนนี้ตกอย่างสวยงามนะคะ น้องหมาก็ตกใจนะคะไม่เคยเจอลูกเห็บนะคะ ฟ้าร้องด้วย น้องเข้าไปหลบฝนนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บบักเห็บกันพี่น้อง นี่เห็นไหมเห็นไหม มันจะละลายใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ้าวฝนก็เริ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้อง จะไปเก็บได้ไหมล่ะทีนี้